ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะอยู่กับแอนนะคะช่องนอป่านะคะก็คลิปนี้นะคะแอนจะพาเพื่อนๆไปเดินชมภาพบรรยากาศ ตลาดนัดซอยบัวขาวนะคะวันนี้เนาะ ปกตินะคะเราจะมาตลาดนัดซอยบัวขาวทุกๆวันอังคารเนาะแต่ว่าอังคารที่แล้วนะคะฝนตกแอนเลยไม่ได้มานะคะก็เลยเลือกมาวันนี้นะคะเป็นวันศุกร์เนาะ ตลาดนัดซอยบัวขาวจะมีทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะ ก็ บางช่วงอาจจะไม่ได้ บรรยายนะคะเพราะว่ามีเสียงเพลงเนาะ วันนี้ก็ร้านขายของนะคะไม่ค่อยเยอะเนาะ น่าจะเป็นผู้คนกลับบ้านนะคะช่วงเทศกาลสงกรานต์ นี่นะคะ ก็จะมีผักผลไม้นะคะมาขายนะ ก็นี่เป็นบรรยากาศตลาดนัดซอยบัวขาววันนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะมีหลายๆช่วงนะที่แอนไม่ได้บรรยายเนาะ ก็ วันนี้ค่อนข้างเปิดเพลงกันเยอะนะคะ แต่ว่าวันนี้แม่ค้าก็มาขายของไม่เยอะนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นเพราะช่วงเทศกาลสงกรานต์เนาะแล้วหลายคนก็กลับบ้านนะคะที่ต่างจังหวัดเนาะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะ ร้านขายกับข้าวก็จะ ไม่ได้เปิดทุกร้านเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแอนก็จะพาเดินกลับไปที่ จอมเทียนเนาะเดี๋ยวจะไปขึ้นคิวรถนะคะ เดี๋ยวจะกลับจอมเทียนแล้ว เพราะว่า ตอนบ่ายๆนะคะ ว่าจะไปถ่ายคลิปที่ หาดจอมเทียนนะ ก็ตอนเช้าก็เลยมาตรงนี้ก่อนนะคะ ไม่แน่ ตอนเย็นถ้าเกิดฝนไม่ตกนะคะ แอนก็จะไป ตลาดนัดเทพประสิทธิ์เนาะ วันนี้วันศุกร์ ก็มีตลาดนัดเทพประสิทธิ์เหมือนกันนะคะ ตลาดนัดเทพประสิทธิ์ก็จะมีวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะคะ จะขายช่วงเย็นประมาณ 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มนะคะ ประมาณนี้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าจะ ตลาดตอนกลางคืนสามารถเปิดได้ถึงกี่โมงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีประชุมนะคะ วันนี้ตอนประมาณบ่ายๆนะคะสบคนะ ประชุมกับนายกเนาะ เกี่ยวกับเรื่องมาตรการควบคุมนะคะ จังหวัด ที่เป็นสีแดงนะคะ น่าจะมีประมาณ 10 กว่าจังหวัดนะตอนนี้เนาะ ก็คิดว่าน่าจะมีการ ไม่ให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ที่ร้านอาหารด้วย แล้วก็ ร้านอาหารก็ปิดไม่เกิน 3 ทุ่มนะคะ คิดว่าอะไรประมาณคร่าวๆนี้แหละ ฟังข่าวตอนเช้าก็ เขาบอกว่าไม่น่าจะมีการล็อกดาวน์นะคะ อาจจะ ปรับเปลี่ยนรูปแบบ นะคะ เวลาการเปิดปิด ในการขายสินค้ามากกว่าเนาะแล้วก็ ให้งดนะคะ ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนาะในช่วงนี้ ก็คิดว่า ก็เป็นเรื่องดีนะคะยังไม่อยากจะให้ล็อกดาวน์ช่วงนี้เนาะถ้าจะล็อกก็ขอให้กลับบ้านนะคะไปเอารถมอเตอร์ไซค์มาก่อนเนาะ นี่นะคะก็เป็นทางเดินทางกลับเหมือนเดิมนะ เพื่อนๆก็อาจจะได้เห็น ตลาดหน้าวัดชัยนะคะกัน ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยเพราะว่ามันเป็นเส้นทางเดียวนะคะที่ ไป ซอยบัวขาวจากจอมเทียนเนาะ นี่นะคะ ผักสดๆผลไม้เยอะแยะมากมายเลยนะคะยิ่งช่วงหน้าร้อนเนาะ เพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าผลไม้บ้านเราหน้าร้อนจะอร่อยมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็น มะม่วง ทุเรียนนะคะมังคุด เยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเงาะ นี่แต่ของอร่อยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ดู วันนี้ตลาดข้างในก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะคะ แอนมองเข้าไปก็ไม่ค่อยเห็นมีคนเดินนะ นี่นะคะมะม่วง ดูสิคะ วันที่ 19 นี้นะคะก็จะมีงานวันไหลนะคะ ก็จะเปิดให้เฉพาะส่งน้ำนะคะไม่มีการจัด กิจกรรมคึกครื้นหรือว่าครื้นเครงอะไรนะคะต้องดูด้วย ว่า เอ้า เขาเอาป้ายออกแล้วนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวันที่ 19 จะมี งานวันไหลหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ คือก่อนหน้านี้นะคะจะมีป้ายตรงนี้ใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะ ไม่มีการจัดงานวันไหล
ปลาอะไรล่ะของไฟมันลวกไปค่ะ ปลาอะไรของไฟ ลวก
คือก่อนหน้านี้นะคะจะมีป้ายตรงนี้ใช่ไหม ที่เขียนว่าจัดงานวันไหลหน้า วัด ตรงลานนี่ค่ะหน้าวัดโพ วัดชัยมงคล แต่ว่าตอนนี้ป้ายถูกเก็บไปแล้วนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจว่า วันไหล งานวันไหลที่ เปิดให้ส่ง น้ำพระจะยังมีหรือเปล่าไม่น่าจะมีนะคะเพราะว่าป้ายถูกเก็บไปแล้วเนาะ น่าจะมีคำสั่งอะไรนะคะ เปลี่ยนแปลง เกี่ยวกับมาตรการหลายๆมาตรการก็เดี๋ยวรอฟังอีกทีนึงนะคะแอนก็จะไปนั่งฟังข่าวเหมือนกันประมาณ บ่ายโมงครึ่งประมาณช่วงบ่ายนี้ค่ะก็น่าจะรู้ผลแล้วว่าจะมีมาตรการอะไรออกมาบ้างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดก็ ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ 1,500 กว่าคนนะที่ชลบุรีก็100นะคะเป็นร้อย ก็ใคร จะไปไหนมาไหนก็ดูแลสุขภาพนะคะป้องกันตัวเอง ล้างมือบ่อยๆ พกเจลแอลกอฮอล์นะคะสวมหน้ากากตลอดเวลานะคะเวลาอยู่สถานที่สาธารณะเนาะ แล้วก็ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะคะช่วงนี้ก็ งดพบปะสังสรรค์เนาะ ก็เดี๋ยวแอนจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข ในทุกๆวันแล้วก็ดูแลสุขภาพ ให้ปลอดภัยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ